สวัสดีครับ วันนี้ก็ฝนกำลังตกนะครับเพิ่งหยุดตกนะครับ นี่ก็น้ำไหลมาจากหมู่บ้านนะครับ ตกหนักๆเลยครับวันนี้นะครับ ก็นะครับ วัวก็ตากแดดตากฝนนะครับ ทำไมต้องฝนตกอะไรช่วงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เราก็ยังไม่ได้เอา อัดฟางเลยนะครับ ฟางนาปีนะครับ ถ้าฝนตกแบบนี้นะครับ คงจะเน่าเสียหมดแล้วนะครับ เป็น ความทุกข์ของเกษตรกร คนเลี้ยงวัวแท้ๆเลยครับ นะครับ ถ้าไม่ได้ ฟางนาปีนะครับเดี๋ยวเราจะเอาฟางจากไหนให้วัวนะครับ นี่นะครับเป็นปัญหามากเลยครับ ธรรมชาติก็ ยังแกล้งอีกนะครับ วันนี้ก็ฝนตกดังแรงนะครับ นี่ครับน้ำก็ไหลเชี่ยวมากนะครับ น้ำมาจาก หมู่บ้านนะครับ นะครับ ก็น่าจะ รออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ อัดฟางได้นะครับแต่บังเอิญว่าฝนตกช่วงนี้ก็ตกทุกวันเลยครับ ก็เลยทำให้ฟางเน่าได้ ฟางเน่าจนหมดนะครับ ฟางก็เราก็ไม่สามารถเอาได้เลยครับฟางนาปี นะครับ ฟ้าก็มืดตึ๊บนะครับ น่า จะตกอีกนะครับ ปีนี้คงจะไม่ได้ฟางนาปีอีกแล้วนะครับเพราะว่าฝนตก หนักมากครับ นะครับ ก็จะทำอะไรได้นะครับเราก็ไม่สามารถบังคับธรรมชาติได้นะครับ แล้วก็บังคับ ธรรมชาติไม่ได้ครับ ก็ไหนก็ต้องสู้ๆกันไปนะครับ ต้องรอ ข้าวที่เขายังไม่อัด ข้าวที่เขายังไม่ เกี่ยวนะครับ ต้องขอเขานะครับ ขอซื้อ นาที่เขายังไม่เกี่ยวนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับคอยดูก่อนนะครับ แต่ว่าข้าวนาปีก็ หมดสิทธิ์แล้วนะครับเพราะว่าฝนตกหนักขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ จะสู้ได้ใกล้ครับจะสู้เรื่องของธรรมชาติสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ต้องสู้ๆ กันไปนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นความทุกข์ของผมนะครับ แล้วก็คนทำนาทำเกษตรเกี่ยวกับเลี้ยงวัวนะครับ ก็ชมคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ